สวัสดีครับยินดีต้อนรับผม GG Gamer ก็วันนี้ เราอยู่ในมินิเกม TNT Run Run ไม่ใช่ Run การ์ตูนคนนั้นนะ Run มิกุมิกุมิกุ3 2 1ก็ขอโทษทีไม่ได้ลงคลิปนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดิน อันนั้น อันนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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 เอ้ย lag โอ้ย shit lag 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 โอ้ lag โอ้ย เอ้ยพอเล่นปุ๊บ lag เลย ตัวเดือดเยอะตัวเดือดเยอะเออ เดือดเยอะ โอ้ shit เนี่ยตรงนี้จะไม่ตายเลยครับ รู้สึกว่าจะเล่นกากชิบหายอยากเล่น TNT Tag ก่อนไอ้ที่ใช่หรือเปล่าว่าเขาเรียกไอ้ TNT Tag หรือเปล่าที่วิ่งไล่จับเหมือนพี่เว็บอะ เออ มาเข้าเรื่องกันดิเดี๋ยวถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนานก่อนขออภัยเอ้ยอะไร What the fuck เดี๋ยว ไปเดี๋ยวโอ้ เอา เดี๋ยวผมขอตัดต่อไป อันนู้นก่อนนะ ไม่ต้องตัดต่อแล้วขี้เกียจละ ขี้เกียจกดเลยไปเข้าเลยกับสปาแป๊บหนึ่ง นั่นกะชี้หาเลย กูเลยกะชี้หาเลย <coughs> เอ้ยเข็ด โอเคก็ละไป ดึงดึงดึง no no เขาเรียกอะไรว่ามินิเกมเนี้ย สร้างของตามอ่ะ เออ ดูนะ ผมอะเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น ผมจะไม่อ่าน ผมจะทำมั่วไป ผมไม่เก่งอยู่นะ ไม่นะภาษาอังกฤษนะ อันนี้ทำโอ้ยทำเซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา โดดไปดิสอง เฮ้ยเดี๋ยว ปุ๊บนี่พ่อ เราชัดตก อู้ชิบ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยนะสองโอ้ shit โอ้ shit ปึ๊บเรียบ โอเคได้แล้ว ถึงแล้วโว้เออเออเออ โอเคแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นได้ไหมวะ คิดว่าผ่านไหม เดี๋ยวผมมาลองโดนมาดู เพื่อความคน ผมว่าไม่ผ่านนะ อุ๊บชุเออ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 จะไม่เป็นไร ถามว่าทำไมพี่ไม่โดดสีแดง กูโดดไม่ถึง โอ้ชิตเอา กูเดินไปถึงอ่ะ เห็นไหมกูกาก ที่สามแล้วเว้ย อึจึบ เอ้า what the fuck จะเอาถึงนี้อะไรมา เดี๋ยวได้เล่นเนี่ยผมอ๋อได้แล้วน่าจะได้เลยแหละ ถ้าคนออกอีกคนหนึ่ง ผมขอตัดก่อน What the fuck เดี๋ยวขอตัดก่อนกันนะ โอเคเล่นแล้ว เฮ้ยมัน ซ่อนหานี่ว่า อันน่ะ เอ้า ติดอะไรวะ อย่ามานะ เอ้า ทำไมผมได้เป็นดาบแบบนี้แล้วล่ะ ไม่เดี๋ยว เงียบเงียบ เงียบ ที่เนียนของผมที่เนียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา โอ้เธอ ทุกที่เธอเริ่มมาไหม บุม เฮ้ย ปืนละ ปืนละอ๋อ น่าจะปืนมั้ง กี่วิละ3 2 1ตุบ ตุบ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  มันจุดอุ้ย มันเดือนตอนนี้ อะไรหรือไม่ เธอพิฉันลาย โอ้เชิด น่าถูกตีแล้วแหละ มันไม่ควายนะ เฮ้ยควายว่ะ เออลงไป ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เนียนละ เนียนละ ว้าย เหนื่อย อู้7 นาทีแล้ว What the fuck เดี๋ยวผมขอตัดก่อน เอ้า ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ1 นาทียังไม่มีใครมาเห็นผมเลย นัวน้ำเซียนมันเรียนมา เห็นไหม บอกแล้ว ใครๆก็รักผมขนาดพัดลมยังสายหัวเลย ใครๆก็ไม่รักผม ไม่ใครบอกว่ารักผมอะทุย เฮ้ย30วิแล้ว What the fuck อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว you know เอานะเอานะ บุมบุมไม่มีใครขึ้นมาเลยใช่ไหม ขึ้นมาปุ๊บผมวิ่งแล้วตอนนี้ ทำเซียนเลยเฮียฮา ต้องโดดโชว์เลยนี่ เอานี่ใครโดนตีกูกูตีโดดโชว์เลย ไม่ใช่เดี๋ยวมันวิ่งมาปุ๊บผมถูกตีนะผมจะฮาเลย เดี๋ยวบริษัทฮาไม่จำกัด
ตรงว่าเข้าไปสมัยเดิมเป็นบ้านไม้เนาะอาจจะโทรมนิดนึงแต่บ้านนี้สุดยอดเลย
อ้าว what the fuck เฮ้ยกูต้องอยู่ที่สองดิ กูอยู่ที่สองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันที่กูนะ ไม่แย่งกูได้ไงวะ
อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ